สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม ตอนนี้ก็ทำการ ตัด ชิ้นส่วนแยกชิ้นครับ นี่ HONDA นางฟ้าครับ รถอุบัติเหตุรถชนมา เรารอขายอะไรเราไม่ได้ขายนะครับ อะไรมันนานแล้ว ไม่ได้ขายเราก็ ทำการชำแหละดีกว่า แปลงสินทรัพย์ไม่เป็นทุนครับ <laughs> นี่ครับตอนนี้ก็ตัด รถราคาเป็นแสนเป็นล้านนะครับ แต่ พอเกิดความเสียหายมาแล้วนี่ เหลือราคาเป็นกิโลครับ จากซื้อเป็นคัน นะ ต้องมาขายเป็นกิโล นี่แหละครับเขาจึงบอกว่ารถยนต์ครับรถยนต์ มีแต่รถครับไม่มีคำว่าเพิ่มนะ แยกชิ้นครับ ผ่าครึ่งไปแล้วเรียบร้อยนี่ก็แยกกันแล้วตัดแล้ว หลังโครงราคาก็ตัดหมดแล้วครับ อะไรนี่เอามาใส่คันนี้ครับ เพราะว่าคันนี้นี่ชนหนักมาเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นฝาหน้า กันชนนะครับ แผงหน้านะครับ ชุดแผงหน้า ซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนู่น เรียบร้อยนะครับ ก็รอ อะไรอีกนะครับรออะไรอีกยังไม่ครบนะครับ ก็คือจะเป็นชุดของ ช่วงล่างนะครับเป็นชุดของชุดนี้ นะครับ ก็รอ ลูกค้าก็คันนี้เป็นรถเหมาซ่อมนะครับรถเหมาซ่อม ลูกค้าให้ทางอู่ ตีเหมามาเลยครับประกันให้ตีเหมาเอา เราก็ตีเหมาราคาซ่อมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราก็เหลือแค่รออะไร ประมาณสัก หลังปีใหม่นะครับรถคันนี้หลังปีใหม่น่าจะเสร็จสมบูรณ์นะตอนนี้ ทาง ร้านอะไรเขาหาของให้อยู่หาตัวนี้ครับ มันถอดเพลาออกไม่ได้ เพลาตัวนี้รู้สึกว่ามันคอม้ามันจะ ไม่ตรงคดนะครับ เราต้อง หาอะไรให้ได้ราคาที่ถูกที่สุดนะครับเพราะว่ารถเหมาซ่อมเนี่ย ถ้าเราทำให้มันเหลือเยอะ เราก็จะเหลือเงินติด ค่าแรงลูกน้อง ติดอู่เยอะนะครับ แต่ถ้าเราซื้อใหม่ใส่ให้ลูกค้าเดียวไม่ได้ครับผม หมดนะฮะแต่ว่าพวกนี้เป็นอะไหล่แท้หมดนะครับของแท้หมดเลยของแท้เชียงกง นะครับ แท้เชียงกง รถส่วนมากแล้วก็ส่วนมากเขาก็จะหา อะไหล่เชียงกงมาใส่กัน ถ้าใหม่ๆเลยนี่บางทีก็ ยังสู้อะไหล่เชียงกงไม่ได้นะครับแต่ว่าถามว่าดีไหมมันก็ดีอะนะของใหม่ เอามาดูการตัดต่อ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยครับตัดขาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็รอยกขึ้นรถอย่างเดียวนะครับ โอ้ย เสียงเพลงนี่มันช่างเศร้าสร้อยเหงาหงอยเหลือเกินพี่น้อง โอ้จะโดนลิขสิทธิ์ไหมนี่ นะครับตอนนี้ก็ ตัดออกมาเรียบร้อยแล้ว ขึ้นรถไปแล้ว เดี๋ยวก็รอไปจำหน่ายครับ อันนี้ก็จะเอาไปขึ้นรถ เศษเหล็กเศษขยะ ถือว่าของมีราคาหมดแล้วครับ ปกติแล้วพอใกล้ๆปีใหม่อ่ะ พี่อู๋ก็จะเก็บอย่างนี้ทุกปีครับเก็บอย่างนี้แหละแต่ว่าปีนี้ก็จะ แตกต่างนิดนึงเนื่องจากว่า เขามา ทำวัดรางวัดที่ตรงนี้นะครับเราก็เลยต้องได้รื้อได้เก็บของออก มันก็จะเร็วหน่อยที่จริงแล้วก็จะประมาณ อาทิตย์หน้าก็เก็บของกัน อันนี้ก็จะ เก็บขึ้นรถนะครับเอาไป จำหน่ายให้หมดเลยนะครับผม แต่สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนี่ เนี่ยเมื่อวานนี้ เขาก็มา รื้อตรงนี้ออกหมดเลย ช่างที่อู่เขาก็ปลูกต้นถั่วพูไว้ กำลังสวยเลยครับแต่ว่า มันก็ไปห้ามเขาไม่ได้นะเราจะไปว่าเขาก็ไม่ได้ เนื่องจากว่า มันเป็นพื้นที่ของเขานะครับเราเห็นว่าเป็นพื้นที่ว่างเปล่าเราก็ อยากจะมาปลูกพืชเกษตรปลูกผักกินเฉยๆนะ แต่พอเขา มาเคลียร์พื้นที่ ที่ดินเขาเราก็ต้องยอมรับนะครับเราจะไปเสียดายไม่ได้นะครับผมสวย เขาเคลียร์หมดแล้วนะ ฝั่งนี้ก็เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับพี่น้องครับ